แล้วกูมีติ
อยู่ขวานี้ไปอยู่ขวานี้ระวัง
เอเตะไปดิ
ไปกูมีเหี้ยอะไรเลย เปิดให้
สวยไซเฟอร์สวย
เออ ไอพี่จะมีดพี่จะมีด เออ เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเจอเข้ามาแล้ว
ไม่รู้อ่ะกูยิงมั่ว กูยิงมั่ว
สวยสวยสวยมีอีกมีอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย ละเอียดละเอียดสวย
โอ้ยมัน who's name
ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เออยืนบังไว้ยืนบังไว้
เอ้า
สวย เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะหลังนั่นแหละ เฮ้ยไปไหนหรอเอ้า
เอ้า ไอ้เฮียมันกลับไอ้สัตว์
หายไปแล้ว
แม่
เฮ้ยข้างบนข้างบน
เฮ้ยอยู่ heaven heaven สองตัวเลย
เออ
ว่ามันสองนัด
คม
สวย
แอะแอะ
เฮ้ยเต้ตกใจหมดเลย
เย็ดมาก
เต้พีกออกขวา
เอ้ากูยิงไม่ตาย
ไม่เป็นไรเต้ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นทั้งนั้นไม่มีใครเห็น เฮ้ยข้างหลังข้างหลังไอ้เต้ข้างหลัง
มันเยอะจังวะอาร์ตมันเยอะจังวะไอ้เหี้ยโอ้ยช่วยกูด้วย
โอเมน
มาดิสัตว์
เฮ้ยโดนมืด
มาดิสัตว์กูกลัวมึงเหรอมาดิเหี้ยมา
มันมีบงกลแล้วแล้วไงอ่ะเรามี friendship ป่ะดิ
เฮ้ยโอ้โหมันเดินเข้ามาหมดแล้วเพื่อน
โคตรเยอะเลย เฮ้ยข้างในมีอยู่ข้างบน
ปิดแล้วปิดแล้ว
อยู่ข้างบนคนหนึ่ง
โอ้โหโอ้ย
โอ้ยฝนตกหนักสัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่มีว่ะ กระถางไปกระถางไป
เฮ้ย ตัวระเบิดตายหมดเลย
โอ้โหกูยังสแกน
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้ my god holy shit what the fuck was that bro what the fuck was that เราต้องให้ให้ให้ action เพื่อนหน่อยไหมเพื่อนความมั่นใจกับเพื่อนแต่ว่ามันก็ธรรมดา
ให้เพื่อนให้
ควายกากไอ้เหี้ย อ้าวมันจะหนีทันมั้ยนะถ้ามันปา
เดี๋ยว เดี๋ยว
มึงดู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 
ระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูฝากกู
เดี๋ยวกูจะเดินแบบกูจะเดิน
ไปสุดไปสุดไปสุด
แต่มึงดูแต่มึงดู
แบบไอ้นี่นะ แฟด
กูล็อกก็อยู่กูล็อกก็อยู่เพื่อนกูล็อกก็อยู่
หลังกล่องเอ้ยซ้ายซ้าย วิแคทิน
โอ้ยโดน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 โอ้ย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 
เอากวกไปเอากวกไป
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมาข้างหน้ามึงอ่าเดี๋ยววางเสร็จรอข้างบนเลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ้ยสวย
เฮ้ยแอบแอบแอบ ไม่เห็นเฮ้ย
ทำอะไรเพื่อน เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะจะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนแต่ว่าทำเสีย แค่งงเฉยว่า มันอาจจะมีมันอาจจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างเราเล่นบอดบอดมันบอดมันไม่เห็นแล้วนะมันบอดมันอุตส่าห์เดินเลยไปแล้ว
แล้วก็รอเนี่ย
แล้วมันก็วิ่งตามบอมไปเฮีย
ว่ามันต้องเป็นสูตรของทางร้านแน่เลย
ใช่ไม่สูตรทางร้าน อ๋อไอ้ไอ้ เอ เอฟ เค สัส
เฮ้ยอย่าเลยให้กูพี่
เฮ้ยเอาไอ้ที่นี่ดิ
เรียบร้อย
เฮ้ยปืนสวยปืนสวย
ควายใบ
ดูชื่ออาร์ต ดูชื่ออาร์ตดิเหี้ยแม่งไม่ช่วยกูยิงไอ้สัตว์ว่ามีดฟันดิเหี้ย
เฮ้ยโอเมนร้อยยี่สิบไม่โดนหัวเป็นไปได้ยังไงอ่ะไอ้
ลองด้วยลอง
อาเมียนติอาเมียนติได้แบบ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ใบไอ้เหี้ย
โดนตีไป
ไปไปดิไปไปไปดิไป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 เอา
ไอ้เหี้ยนั่นชอบโผล่มิดว่ะพีท
ไปเทมันมาละ
โผล่ไอ้ช็อตอะไอ้เหี้ยมันชอบโผล่ไอ้ช็อตไปแชมเบอร์
เฮ้ย
ไปแล้วกูไม่เทรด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 แล้ว
ไอสัตว์แม่งอยู่ข้างๆกูไม่เห็นเนี่ย
โดนโดนโดน
อาร์ตอย่า
ไปหลัง
ไปตาย
หลังไม่มีเปลี่ยนปืนก่อน
ดูเยี่ยไปตาย
ตรงนี้ตรงนี้
ตายดูมันตาย
เฮ้ยโอ้
โอ้จริงไม่เชื่อกู
ว่า
ไอ้เหี้ยโดนแฝงโดนแฝงแม่มึงอะโดนแฝงต้องใช้มีดแทงไอ้เหี้ย
ไปไปดูไปดูไปดู
เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
ไปดูคนหนึ่ง
เฮ้ยอาร์ตพีคสวยครบ
เลือดเต็มไอ้เหี้ยนี่เลือดเต็มร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหไอเด็กเหี้ยไอ้สัตว์กูต้องมาอยู่ตรงนู้นยัดแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 แม่โอเดนโอเดนหมดเลยโอเดนทุกกระบอกโอเดนทุกคนโอเดนทุกคน
เร็วเร็วเร็วรับทราบทราบ
โอเดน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 
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
สวย
เฮ้ยมาจริงมาจริงยังไงอยู่มีเสียงเออยู่
เข้ามาเลยจี
สวยสวย
สามสอง
ซ้ายหมดเลย
It's all you little homie It's all you
ร้อยมันมันปีนมันแดง
ลองขวาลองขวา
มีขวาตัวนึงมีขวาตัว
ขวาตัวนึงแล้วซ้ายตัวนึง
ขวาเจ๊ซ้ายหมอ
ไปเออเออ
โอ้ยยัดแม่ตัวเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เราไปเรา rotate แบบเนี้ยเอ่อวิธีการโผล่
เห็นไปแล้วแลบแลบโบ
เออ
สวยสวยเต้สวย
เออ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เฮ้ยหลัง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 เวลาเทรดก็ได้เทรด
โอ้ยโอ้ยสวยอัดสวยอัด
มาแล้วมาช่วยไอ้กูมาช่วยไอ้กูสแปมแล้ว
ไม่ต้องไปเต้ไม่ต้องไป
ไอ้เหี้ยนี่เก่งมากดิไอ้เหี้ยนี่เก่งมากเลยดิไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้นี่โอ้ยไปหัว
มาเก็ตมาเก็ตมาเก็ต
ผ่านประตูหมดแล้ว เออ
กูกู
ตรงตรงอาร์ตวิ่งมาแล้ว
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้อาร์ตตรงไอ้อาร์ต
วางแล้ว
โอ้ยเหี้ยเจสไอ้สัตว์เอ้ยเจสอยู่นี่เจสอยู่
มีตัวมีตัวพ่อข้างใน
กล่องขวากล่องขวากล่องขวา
อาร์ตมีอันตินะ
เอ้ยมันทะลุได้นะทะลุกลับไปอติไปเพื่อน
มาเติมแม็กแล้วอาร์ต
ถ้ามีน้ำแข็งนะไอ้เหี้ยแม่งตายไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยมันสวนกันมาอาร์ต
ไอ้เหี้ยมันร้อยสามหกไอ้สัตว์มึงมึงมึงว่ามึงว่ามันมึงว่ามันอยู่ที่เดิมปะ
ถ้างั้นเดี๋ยวกูหมายเดี๋ยวกูหมาย
น่าจะอาจจะที่เดิมอาจจะที่เดิม
เกมเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ตรงกูตรงกูตรงกูเอตรงกลางตรงตรงกลางตรงโผล่โผล่โผล่ให้หน่อยโผล่ให้หน่อย
นี่
ครับสวยครับเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเนี่ย
เฮ้ยมีอาร์ตลอง
โดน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 
สวยเอ้ยไปหลังมาหลังมาไว้ระวัง
ระวังหลังระวังหลัง
กูโดนหัว
โอ้ยหลังเจ็บหลังเจ็บหลังเจ็บ
โอ้กูโดนหลังไอ้เหี้ย
หลังเจ็บ
รอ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 
แอบไว้พี่แอบไว้แอบไว้ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
โอ้มันยิง
นี่
โอ้ย
ยิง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 สวย
พี่ดอกพี่ดอกพี่ดอก
กระสุนกระสุนกระสุน
อยู่ลอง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 
เจเจกู้ไปเจกู้ไปไอพี่กาดพี่กาดพี่กาด
รอพี่รอลิงสวย
สวย
สวยตัวนึงสวยอาร์ตสวยเต้มาช่วยอาร์ตเต้มาช่วยอาร์ต
เกี่ยวจะเป็นเล็กน้อยนะครับสวย
เต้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 
easy
ไอ้กูพิมพ์ไม่ได้
warp หนีเหรอ
warp หนีไปแล้ว
ระวังข้างบนนะไม่รู้มีป่ะ
อยู่ heaven นี่แหละกูว่านี่ไงล่ะ heaven นี่ด้วยยัดแม่กูว่าแล้ว
เต้ล็อกทีทีหน่อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบโอเมนร้อยยี่สิบ
สวย
โอ้เรียบร้อยร้อยยี่สิบ
การเด้นว่ะ
โดนไปดิโยโดนไปดิ
เทรดดิเทรดดิเออต้องงี้ดิเฮีย
เฮ้ย
โอ้ยยัดเตี้ยหัวทิ่มเลย
ลอยเลยอุ้ยสวยเอ้ยมีคนออกเฮ้ยเข้ามาในเจเข้ามาในเจเข้ามาในเจรอรอ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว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 
อุ้ย
อย่าวอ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 ยิงทะลุเข้าไปเลยตอนแรกยิงทะลุไปเลยเนี่ย
ต้องไม่ต้องยิงนั่งรอนั่งรอนั่งรอ
ไอออกจริงออกจริง
เจอเดอะบอยเนี่ยเฮ้ยวางดิซี่
เอ้าข้างหลังไอ้เหี้ยตรงไหนวะไอ้สัตว์
อยู่ไหนเฮ้ยระวังระวังระวัง
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไปเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนทหารเปลี่ยนกระสุน
เป็นโซนเป็นโซนเอ้ยเจตรงเจตรงเจไปอยู่เราหนึ่ง
รับประตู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 
ไปมีมีมี
สวยไม่มีส่งของ
สวย
ไม่ใช้ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
สวย
ตามไปจังไอ้สัตว์
พี่จะโผล่พี่จะโผล่พี่จะโผล่จะโผล่มันน็อกมันน็อกมันน็อกเฮ้ยเฮ้ยวิ่งตามแล้วเพื่อนมึงอ่ะ
สวย
เดี๋ยวก็ตายอุ้ย
เฮ้ยมันลงไปทุลัน
ไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหแม่งคมมากเจ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยพีทบายดิบายดิเหี้ยโคตรงกโคตรขี้เหนียวดีกูจะบายให้แม่งตลอดไอ้สัตว์
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
หลอกไอ้เหี้ย
ดูลงไว้ดูไว้ดูไว้
โง่ควาย
สวยสวย โอ้ย
ไอ้เหี้ยควายไปได้ที่หลอกความขยะของมันดีเหี้ยเนี่ย
มันไม่ได้ติ๊กเหี้ยไม่ได้ติ๊กไอ้สัตว์ตายตัวแรกแต่ไม่ติ๊กตายตัวแรกแต่ไม่ติ๊กตายตัวแรกแต่ไม่ติ๊กเหี้ยเลยนะไม่ได้ติ๊กโคตรไม่ได้ติ๊กอะไอ้เหี้ยพีทอะกูบอกเลยเหี้ยตายตัวแรกแต่ไม่ติ๊กคุยเลยนั่งบ่นนั่งสั่งแต่คนอื่นไอ้เหี้ยไม่ติ๊กเหี้ยอะไรตัดตายแล้วเป็นโค้ชไอ้เหี้ย โอ้ยแม่อาร์ตแม่งยิงเหี้ยเลยหรือเป็ดแปดนัดไอ้สัส
เป็ดเลยหรือเป็ด
เจโอ้ยใช่เฉา
โอ้ยเหี้ยอาร์ตไอ้สัตว์จะแม่ทำแม่งเหม่อไอ้เหี้ย
มากูมากูดูอยู่กูดูอยู่ไม่เห็นอะไรเลยกูซูมขนาดนี้กูยังไม่เห็นอะไรเลยโอ้ย
เอ้ยมันมันอยู่ข้างใน site สามสามสองคนมั้ง
พีไปเอพีไปเอพีไปเอยกเอเฮ้ยยกเอ
เฮ้ยติ๊กดิติ๊กดิเฮ้ยไอ้ไบ
เข้าเข้าเข้าวะ เอาไม่เข้าวะ
มึงไม่บอกมึงไม่บอกกูให้มันเร็วกว่านี้
มึงไม่มีไม่มีเกม sense เลยเหรอไอ้สัตว์มึงศูนย์ที่เลยเหรอมึงแค่ไม่ใช้สมองบริหารแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งเดินเข้าไปแล้วแม่งเดินเข้าไปแล้วแม่งบอกกูว่าเข้าเข้าไปดิ พ่อมึงกูทันกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ฟังให้ก่อนที่กูจะพูดออกมากูคิดแค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง millisecond อ่ะแล้วกูบอกว่าไอ้เหี้ยเข้าวะเลยเพื่อน แล้วแต่มึงก็เล่นจะแล้วก็เอาหัวมึงไปโหม่งกระสุนมองมองไอ้โง่
สวย
สวย
ไอช็อตเจ็บไอช็อตเจ็บ
อุ้ย
ไอเจยิง
โอ้ย
สวย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าไปฝั่งนู้นเลย
มันไปเอาอีกพีเก็บมันตีไปพีเฮ้ยมีมีดอมดับบอมดับบอมดับ
ไปอยู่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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไอ้เหี้ยพี่บังกู
โอ้ยเอาว่ะคมคมคมเอาอีกเอาอีกเอาอีก คม คม คม
มาระเบิดแล้วมาระเบิด
เอาไอ้เหี้ยธนูติด
สวยสวย
ไอ้ยิงมุมยิงมุมเหมือนเดียว
เฮ้ยไอ้เหี้ยใบแล้วเพื่อนมันจะเข้าไปยังไงล่ะไอ้โง่
อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงกันมาไอ้สัตว์เจ็บแม่ โอ้ตัวเจ๊เต้เต็มเลยตัวเจ๊เต้เต็มเลยตัวเจ๊เต้เต็มเลย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวท้ายตัวท้าย
ไอ้นี่วางวางระเบิด
เอาเจ A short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 
ร้อยหนึ่ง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 
โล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 มากโลมากนี่อะไร
สวยสวยสวยเพื่อน
ไอ้กูไปทีหลังอ่ะมึงยิงยิงเฮียวอนะสักใดสักมุมใดมุมหนึ่งอะมึงก็จะ
เหี้ยแม่ง มึงกดคิวได้คนอื่นเขากดได้มากมั้งไอ้คุย
เอาไอ้เหี้ยมันก็ยิงทะลุเข้ามาสิ
พ่อมึงกับดูปืนแต่ละคนนี่เหี้ย
เอ้าโดนคนเฉย
อุ้ยโอ้โห
ระเบิดกูระเบิดกูระเบิด
เหี้ย
ไอ้ตัวเต้ตรงท้าย เฮ้ย
เว้ยเลย เฮ้ยอาร์ตกูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว มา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 มึงมาดิมาดิกูยืนกูยืน
โอ้โหเลน่าตรงนี้เลน่าตรงนี้เจ็บเจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บไม่โดนเลย
มามาดิใช่ปะ
กูไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปแล้วไอ้เหี้ย อ่าเข้าไปเอาแม่งดิ
เอาอีกเนี่ยแหละพันแม่งดิ
เฮ้ย แม่งตายไอ้เหี้ย
ดูตรงไหนดูมิดเหรอ
สวยเต้กลับมากลับมา แม่มึงก็ไกลเกิน
เดี๋ยวดูอาร์
หน้าแม่โดดนี่มันดูควงนี่ลูกซองควง สับไวไม่สับไวนี่อะไรจะฟีไม่ต้องเข้า
โอ้ย
ต้องแฟดนัด
นี่ตัวนี้นี่
อ๋อไม่มีนะฟินิกซ์ตายไปแล้ว
ข้างบนข้างบนตัวหนึ่งไอ้ tower
tower tower tower heaven heaven heaven
แฟดไอ้เหี้ย
เฮ้ยแฟดแฟดไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้เอ้ยข้างบนข้างบน
ซ้าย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 
นี่ข้างล่าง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 
ข้างล่าง
มันลงมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างบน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 สวยสวยสวย
ยิงไปเตะ
โอ้ยร้อนร้อนดีร้อน โดนหัว
Will, please. Will, please.
เฮ้ยก๊อปลุงโม่ก๊อปลุงโม่
กูไปใช้เตะปล่อยไปลูกโม่
เฮ้ยคมคมคมด้วยคมด้วยลูกโม่ใหม่ด้วย สวย
เจ็ดแม่
เบ็ดไงเบ็ดเบ็ดเฮ้ยทีมาทีมา ไอ้ก๊อป
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วกูคมไปเหี้ยกูไม่เล่นเลย
ผมจะ
โอเคกูขอโทษอาร์ตกูกูโง่เอง
ไปอยู่กับเต้ไปไปอยู่กับเต้ไป
เข้ามาครับช่วยด้วย ก๊อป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 กระสุนกูหมด
ก๊อปก๊อป
สวยก๊อปเพื่อน
ตกใจเลยเหี้ยตกใจไม่โดน
สวยเพื่อนสวยสวยเฮ้ยมีตัวมีตัว
โวยอะไร
สวยก็สวย
อุ้ยอะไรโอ้โห พี่ฟู ใช้ของก่อนพี่ใช้ของก่อนมาตายพี่ ใช้ของจุดนี้ สวยพี่โอ้โหแม่จัด
หน้าพี่เลย
กด F ได้พี่กด F ค้างได้
หลัง
พี่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันนั่งมันนั่งแล้วเดี๋ยวจะลุกอ่ะ
ตกศูนย์หมดโหลดอยู่สวย โอ้เช่
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
โอ้โหอะไรวะไหนอ่ะโอ้โห
กูไม่รู้เพื่อนกูกูอยู่ไหนอ่ะ
โอ้
เอ้านี่คืออะไรอ่ะ
มีดมันเต้มีดมันมีดมันเต้มีดมัน
เฮ้ยเหี้ย
กูบอกให้ซ้าย
กดผิด
ตรงกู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 
ไอ้อาร์ต
เอ้ยช่วยกูด้วยกูกูโดนกูโดน
อากูยิงไม่ได้มันติดกำแพงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เจไม่อยู่เจไม่อยู่เจไม่อยู่ เชี่ยตาปาไฟใส่เพื่อน
พ่อกูตายสัสได้
อ่ะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ขวา
ขวาอยู่ขวา
ขวาขวาขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
หนีไปแล้วนี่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 
<laughs>
เฮ้ยเฮียหน้ากู ติ๊กติ๊กติ๊ก อุ้ย
สวย
แต่แต่
เออวู้ฮู้
ซี่ว่ะ